ในช่วงเวลาแห่งการถวายความอาลัยนี้ เราควรปฏิบัติยังไง คลิปนี้สรุปแนวทางปฏิบัติที่อัปเดตล่าสุดตามประกาศทางการ มาฟังกันครับ เรื่องการไว้ทุกข์ สถานที่ราชการ รัฐวิสาหกิจ และสถานศึกษาทุกแห่ง จะลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา สามสิบ วัน ส่วนข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ และเจ้าหน้าที่รัฐ จะไว้ทุกข์มีกำหนด หนึ่ง ปี สำหรับพวกเราประชาชนทั่วไป ขอให้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสม เพื่อแสดงความอาลัยร่วมกัน เรื่องงานและกิจกรรมต่างๆ รัฐบาลขอความร่วมมือดังนี้ งานรื่นเริงหรืองานบันเทิง เช่น คอนเสิร์ต ที่ยังไม่ได้เริ่มจัด ขอให้พิจารณาเลื่อนออกไปก่อน เป็นระยะเวลา สามสิบ วันครับ ส่วนกิจกรรมที่เตรียมการไว้แล้ว สามารถจัดได้ แต่ขอความร่วมมือผู้จัดงาน พิจารณาปรับรูปแบบให้เหมาะสมและสำรวม งานพิธีการสำคัญสำหรับงานที่จำเป็นและเลื่อนไม่ได้ แนวทางการปรับรูปแบบที่เหมาะสมคือ งานแต่งงานหรืองานพิธีสำคัญ ให้คงไว้เฉพาะพิธีการที่จำเป็นทางศาสนา งดดนตรี งดการตกแต่งที่ฉูดฉาด และงดส่วนของงานเฉลิมฉลองครับ งานประชุมวิชาการหรืองานมอบรางวัล สามารถจัดได้ แต่ให้จัดอย่างเรียบง่าย สงบ สำรวม และควรเริ่มต้นด้วยการยืนสงบนิ่งไว้อาลัยครับ เรื่องการใช้สื่อ สื่อต่างๆ จะปรับโทนให้เรียบง่าย งดเนื้อหาที่รื่นเริง ส่วนพวกเราที่เล่นโซเชียลมีเดีย ก็ขอความร่วมมืองดโพสต์เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในช่วงเวลานี้กันนะครับ การแสดงความอาลัย เราสามารถไปร่วมลงนามถวายความอาลัยตามหน่วยงานต่างๆ หรือติดริบบิ้นสีดำ โบดำ ที่หน้าอกข้างซ้ายของชุดสุภาพได้ครับ นี่คือแนวทางปฏิบัติเพื่อให้พวกเราได้ร่วมกันแสดงความอาลัยอย่างถูกต้องและเหมาะสมครับ